นะคะ รายการต่อไป ยายเล็กเธอจะใส่อะไร เออ ใส่ใส่ผงนัวสิยายเล็กถ้าเธอไม่ใส่ผงนัว คนอื่นเขากินเขาจะว่าเธอทำอาหารไม่อร่อยนะยายเล็ก หยอดผงนัวสักหน่อยนะคะพี่น้อง นิดหน่อยอร่อยกำลังเหมาะค่ะบึ๊บบึมบึมบึม ที่ตวงผงนัวยายเล็กก็คือฝ่ามือนี่แหละพี่น้องค่ะ ต่อไปหยอดน้ำปลานิดๆนะคะบึ๊บบึ๊บบึ๊บสองหยดสองหยด สองหยดก่อนนะคะ ต่อไปจะเป็นลูกโดดรายการลูกโดดมาแล้วพี่น้องอย่ากระพริบตาเห็นแบบแบบ <laughs> ใช่ไหมเจ๊อืม ถ้าบ่ความจังสิบ่แม่นขั้วยายเล็กได้เจ๊ มื้อวานฝนก็ตกห้ำเจ๊เอ้ย แต่ว่าความนี่มีทุกทุกไหลค่ะ ไผไผยังเมืองอัน เพื่อนหัวความนี่ อันไปไปนั่นเด้อค่ะเด้อไปเมืองเขามาเมืองไหลยายเล็กเด้อค่ะพี่น้องต้องเมืองให้จบเด้อค่ะบ่จบนี่บ่ได้เมืองค่ะบ่เห็นเพราะว่ายายเล็กก็บ่มั่นใจมันความตรงใดเนาะค่ะเนาะ ต่อไปยายเล็กจะใส่ลูกโดดจังหน่อยเด้อค่ะเด้อกำลังหาลูกโดดเด้อพี่น้องนี่มาแล้วลูกโดดบึ้มบึ้มบึ้มป๊าดโถ บ่มันคือบ่อันบ่เปื่อยจังเม็ดล่ะพี่น้อง แสดงว่าเข้มปิดเลยได้นี่ลูกโดดนี่ บ่เปื่อยเลยค่ะ ใส่ใส่ใส่ตัวนี้เด้อพี่น้องอย่ากระพริบตาลูกโดดมาแล้วพี่น้องบึ้ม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 นี่ลูกโดดของยายเล็กบึ้ม ใส่ไปกี่ตัวใส่สองตัวให้เจ๊ตุ่มตัวหนึ่ง ให้เจ๊ตุ่มตัวใหญ่ยายเล็กเอาตัวน้อยนี่เด้อยายเล็กจะเอาตัวน้อยนี่เจ๊ตุ่มเอาตัวใหญ่นะคะ เราแบ่งกันนะคะเจ๊ คนอื่นเขาคงไม่เขาคงไม่จ้ำอ่ะ จริงๆเจ๊คนอื่นคงไม่จ้ำเหมือนเราเนาะ พี่น้องดูปุก พูนอ่ะเป็นตาอุ่นใจปะคะ ปุกปลาร้ายายเล็กบึ้มบึ้มบึ้ม เป็นตาอุ่นใจแห้งมาค่ะ มามามาจอยกันจอยกันระวังฟงใส่ตานะมีตำสูงปานนี้แม่ อืม อืมพี่น้อง ดูลีลาการตำค่ะพี่น้อง <laughs> ส้มตำลีลามาแล้วค่ะ ส้มตำลีลามาแล้วค่ะพี่น้องบึมบึม ชิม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  ขออนุญาตชิมนิดนึงค่ะ พอแล้วพี่น้อง แซ่บอร่อย อืม แซ่บค่ะแซ่บค่ะจานมาพี่น้อง ควัดใส่จาน อืม จานมาค่ะจานมา พี่น้อง อืม ป้าถั่วแซ่บแซ่บแห้งแซ่บอีหลีอีหลอแซ่บกระดอกกระเดือพี่น้องจ๋ามาเด้อปัตตานี่มาเด้อมาเด้อสลาลา ใส่ละตอนลูกโดด อือลูกโดดไปใส่คือบ่พอ เจ้ลูกโดดเฮาคือบ่เห็น เจ๊ตุ้มจ๋าคือเห็นแต่ตอนบักขามเปียกเจ้ ลูกโดนเฮาเด้ นี่ นี่พี่น้อง น้องตาลสวัสดีค่ะคนงามสวัสดีค่ะ โอ้ยหนูกินกับเนื้อแดดเดียวก็ได้ยายเล็กมีเนื้อแดดเดียวอยู่ ยายเล็กย่างสุกแล้ว นี่ค่ะตำเมี่ยงค่ะพี่น้องตำเมี่ยงใส่ละลูกโดดเฮาอยู่ใส่ โอ้นี่ไงนี่ไง นี่ไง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 ลูกโดดเจอลูกโดดแล้วพี่น้อง อุ้ย อืมโชว์ลูกโดดสักหน่อยสิอืม อืม อร่อยมาก อยากเด้พี่น้องเอ้ย พี่น้องจ๋า อร่อย อร่อยค่ะ มาค่ะ มาค่ะ ลูกโดดเป๊ะๆ